ก็สวัสดีครับนะครับผมที่ภาพที่เห็นนี้คือผม นำกรอบรูปเก่ามาทำใหม่นะครับก็คือกรอบนี้เป็นกรอบไม้ทั้งสองอันเลยนะครับผมไปซื้อกรอบรูป อ่ามือของมือสองนะของมือสองกรอบรูปญี่ปุ่นนะ นะฮะเอามาทำใหม่ก็คือตอนนี้กำลังกำลังขัดนะฮะขัดด้วยกระดาษทรายนะครับลบที่ มันเป็นรอยนะฮะเพื่อให้มันเรียบนะฮะแล้วก็จะลงสีใหม่ นะครับลงสีย้อมไม้ใหม่นะครับ ก็ภาพก็จะเร็วนิดนึงนะฮะภาพจะเร็วนิดนึงเพราะ ขั้นตอนในการทำตรงนี้นะฮะก็คือมันละเอียดนะฮะก็คือใช้เวลาเยอะตั้งยี่สิบเจ็ดนาทีตรงนี้ผมก็ย่นให้เหลือ หกนาทีนะฮะหกนาที นะครับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็จะมีแผ่นไม้อัดนะตรงไหนมันเสียละตรงไหนที่มันใช้ไม่ได้แล้วก็ออกนะครับแล้วเราก็ ไปหาซื้อนะลงทุนไปก็ไม่กี่บาทนะลงทุนเต็มที่สีมันมีอยู่แล้วของเก่านะฮะของเก่า สีย้อมไม้มีอยู่แล้วนะครับ นะฮะ ผมก็เอาสีเก่าที่เป็นสีย้อมไม้เนี่ยมาทาใหม่มาทำใหม่มามาทานะครับมาใช้นำมาใช้ แล้วก็ไปซื้อฟุตเหล็กแล้วก็ซื้อกระดาษแผ่นไม้อัดนะฮะเพื่อจะโปะข้างหลังนะเพราะกรอบใหญ่เนี่ยแผ่นไม้อัดมันเสียนะ มันมันเจอน้ำนะ เจอน้ำแล้วมันผุย่อยนะมันย่อยละเอียดเลยนะ นะครับแล้วก็ซื้อตัวแผ่นโฟมนะเพื่อจะลองแผ่นรูปนะ ลองรูป ส่วนอุปกรณ์อื่นก็ไม่มีอะไรนะก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะหมดไปเมื่อวานไปซื้อ แค่หมดไป ร้อยกว่าบาทนะร้อยกว่าบาทร้อยร้อยหกสิบบาทนะครับ ร้อยหกสิบบาทได้มา ได้ของมาสามอย่างนะครับได้ของมาสามอย่าง ฟุตเหล็กแพงกว่าอีกฟุตเหล็กตั้งร้อยสิบบาทนะฮะ ที่ ที่ซื้อมาเมื่อวานเมื่อวานไปสำโรงมานะครับ นะฮะ ส่วนสีนี่เป็นของเก่าก็ไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วก็แล้วก็จะมีสกอตเทปนะสกอตเทป แปะนะข้างหลังเพื่อจะยึดนะ ส่วนในตัวล็อกก็ของเก่ามีอยู่แล้วนะก็เราก็ใช้ของเก่านะครับ นะ แค่นี้เองนะหมดไม่ถึง ไม่ถึงสองร้อยบาทนะสองรูปสองกรอบเนี่ย นะครับค่าแรงยังไม่คิดนะ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูตามภาพเลยนะครับ นะฮะ ก็คือขั้นตอนก็คือตามภาพเลยนะส่วน ขั้นตอนในการตัดหรืออะไรเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไร ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับคนที่ จะ ทำกรอบรูปใหม่นะเอากรอบรูปมาทำใหม่เนี่ยก็ไม่ยากอะไรก็แค่มีอุปกรณ์แค่นี้ก็ทำได้เลยนะครับไม่ต้องไปทิ้งนะฮะก็คือไม่ต้องไปจ้างเขาทำจ้างเขาทำก็ หลายตังค์นะครับอย่างเงี้ยหลายตังค์ก็เป็นน่าจะเป็นพันนะเป็นพัน อยู่นะครับโอเคครับนะฮะ สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็ จะ มาให้ดูนะที่สิ่งที่ผมทำไปนะ นะครับ ก็วันก่อนที่ทำให้ดูนะ ทำให้ดูก็เป็นอันนี้นะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็เหลือแค่เสร็จก็คือกรอบรูปเสร็จแล้วก็เหลือแค่รายละเอียดนิดหน่อยก็คือเขียนชื่อเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับที่อยู่ในรูปนี้ นะครับ ไม่รู้เป็นใครว่าอยู่ในรูปนี้ นะครับ ก็จะเขียนเขียนชื่อเดี๋ยวให้แฟนพิมพ์ แล้วก็แปะนะฮะมาแปะใส่ นะครับ แปะใส่ก็โอเคแล้วนะครับแปะใส่เข้าตรงนี้ก็โอเคแล้วถอดได้ฮะอันนี้ไม่ต้องใช้ก็เทปอะไรนะ นะส่วน เดี๋ยวอันนี้อันนี้ อันนี้เดี๋ยวใส่ ใส่ไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ ใส่ตัวแฝงไว้ก่อน ครับ ของเก่านะตัวแฝงนี่ก็ของเก่า นะครับ อันนี้ตั้งอย่างนี้ใช่ไหม ตั้งอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้เลย ครับ แล้วก็อันนี้ โอเค ก็จะใช้เชือกหรือใช้สลิงผูกก็ว่าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หรือใช้ขาตั้งขาตั้งเดี๋ยวต้องไปหาซื้อ นะอันนี้คือเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็เขียนเหลือแค่เอาชื่อแปะนะนี่ถอดง่ายๆนะก็คืออันนี้เป็นดาน เป็นดานแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาก็ออกแล้วเนี่ยอันนี้หมุนได้นะเนี่ยที่เป็นไม้ขัดเนี่ยหมุนได้ นะอันนี้หมุนได้นะ อันนี้ก็คือโอเคแล้วนะ ส่วนอันนี้อันนี้ทำเยอะนะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่อันนี้คือของเก่านะครับอันนี้ก็คือของเก่า อันนี้ชุดเดียวกันอันนี้เปลี่ยนใหม่เลย นะเปลี่ยนใหม่เลย นะครับ ก็ทิ้งนะ ส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะครับส่วนนี้เก็บไว้ก่อนเผื่อ จะได้เอาเอาไปใช้ ได้อีกอันนี้ทิ้งใช้ไม่ได้แล้วมันฟุเนี่ยมันฟุเนี่ยนะ ฟุเจอน้ำเข้าไปฟุเลย นะครับ ส่วน รูปหลวงปู่เรือง นะรูปหลวงปู่เรือง นะครับ เดี๋ยวผมเช็ดนิดนึง นะเช็ดนิดนึง ก็ อันนี้คือกรอบเนี่ยเป็นเป็นสีมันออกด้านนี้ที่ผมมาลงสีย้อมไม้ใหม่นะ นะครับทั้งคู่เลยอันโน้นด้วยนะอันโน้นด้วยนะ นะครับอันนี้หลวงปู่เรืองนะหลวงปู่เรืองวัดเขาสามยอดนะครับลบจังหวัดลพบุรีนะ นะท่านมรณภาพไปแล้วนะครับกระดูกก็ยัง ยังอยู่ไอ้ สังขารท่านก็ยังอยู่อยู่ที่ ตรงทางขึ้นเขาสามยอดนะ นะครับ ก็ที่ผมทำใหม่ก็คือตัวนี้นะเนี่ย ก็คือโฟมตัวนี้เนี่ยนะโฟมตัวนี้นะครับ ไปซื้อที่ ที่สำโรงเมื่อวานไปซื้อที่สำโรงนะครับ แล้วก็ส่วน ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ไปซื้อที่สำโรงกันเป็นไม้อัดนะครับไม้อัดบางๆอย่างเมื่อกี้หาไม่ได้แล้วหาไม่ได้ก็เลยได้หนามาหน่อยแล้วส่วนก็เทปตัวนี้ ร้านยี่สิบบาทนะไปซื้อร้านยี่สิบบาท นะ เบ็ดเสร็จแล้วลงทุน ไม่ถึงอันนึงไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงสองร้อย นะครับส่วนพวกที่ล็อกเนี่ยคือของเก่ากันเลยนะของเก่ากันเลย นะครับ ของเก่ากันเลย ก็เรียบร้อยดีนะเรียบร้อยดี นะครับ ก็ล็อกนะเรียบร้อยนะทนนะเนี่ยอย่างนี้ทนนะ ครับ ไขให้แน่นนะครับ แน่นแล้ว ล็อกก็ไม่ออกแล้วนะ สวยนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะ อันนี้ก็มีที่แฝนจะใช้สลิงหรือใช้เชือกก็แล้วแต่เลย นะครับเป็นที่แฝนนะเนี่ยเป็นที่แฝน อันนี้อันนี้ของเก่านะไม่ได้ไปซื้อ นะครับ ก็สวยนะอยู่ทนเลย นะครับ นะฮะ โอเค ก็เมื่อวานที่ไปสำโรงไปซื้อ สามอย่างเนี่ยหมดไปร้อยแปดสิบบาทนะหมดไปแล้วสิบบาท ก็ฟุตเหล็กแพงหน่อยก็ร้อย ร้อยกว่าบาทนะฟุตเหล็กแพงหน่อยก็ร้อยกว่าบาท นะครับก็เสร็จแล้วนะฮะ ใช้ได้เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ห้องพระแล้ว ครับ โอเคครับ